สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มีนะครับ Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว 4 Wheel นะครับ เป็นตัว 4 Wheel นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ รถคุณครูนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ผมเป็น 4 Wheel นะครับ ปี 04 นะครับ คุณภาพครับกล่องอีกแล้วนะครับคันนี้ เดินดูกันรอบๆนะครับ ราคาน่ารักมากนะครับ คันนี้ราคาน่ารักมากนะครับ FC ก็ติดตามมาเยอะแล้วก็รอรุ่นนี้เยอะนะครับ ยางสภาพใหม่4เส้นนะครับ ยางสภาพใหม่4เส้นนะครับ อารมณ์ในการขับขี่ก็ยังได้ป้ายแดงอยู่นะครับ พูดไปก็ดูเหมือนจะเว่อร์นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์ก็ซีดตามอายุการใช้งานนะครับ สีเดิมเลยนะครับนี่ ดูสติกเกอร์ก็เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นตัว 3000 DI Turbo นะครับ ABS Airbag นะครับ 4 Wheel นะครับ การขับขี่ก็อารมณ์ป้ายแดงได้เลยนะครับ เครื่องผมถือว่าเต็มร้อยนะครับ เครื่อง ขับขี่ดี smooth มากนะฮะ สีสันก็ถือว่า ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ราคานี้โคตรเร้าใจเลยนะฮะ ระบบสมบูรณ์มากนะครับ ระบบขับเคลื่อน 4 Wheel ใช้งานปกตินะครับ อารมณ์ในการขับนะครับ ขับลูด นะครับ เจอลูกระนาดขับลูดได้เลยนะครับ ความนิ่มนวลยังอยู่เต็มนะครับ เหยียบแช่ยาวๆนะครับ130 140 สบายนะครับ ความร้อนไม่มีนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนวาล์วมาเรียบร้อยนะครับ รถใช้งานทุกวันนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถจอดนะฮะ สภาพดีมากนะครับ คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ใครที่ติดตามนะครับโฟวินอยู่นะครับ คันนี้นะครับ อย่าได้พลาดนะครับ เครื่องนะครับ อัตราเร่งดีมาก ระบบเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ ประหยัดนะครับ ระบบเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผม ไปลองขับให้ชมนะครับ อย่าพลาดนะครับคันนี้ แจ้งราคาอีกทีนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ปี 66 ภาษีเต็มเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ยางใหม่4เส้นนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ เดี๋ยวชมรีวิว ในการขับขี่กันครับ ตามไปดูครับ เครื่องดีครับสีสวยนะครับ ระบบสมบูรณ์นะครับ การเผาไหม้สมบูรณ์มากนะครับ อารมณ์ป้ายแดงยังอยู่นะครับ อารมณ์ป้ายแดงยังอยู่นะครับ เจอลูกระนาดลูดไปได้เลยนะครับ ความนิ่มนวลยังอยู่นะครับ ความร้อนไม่มีนะครับ ดูได้นะครับ 4H นะครับ ความร้อนขึ้นนิดเดียวเนื่องด้วยเจ้าของเดิมใช้งานประจำนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำมาเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนระบบหล่อเย็นมาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานแบบสบายใจใช้กันยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 04 นะครับ เป็นตัวโฟวินนะครับ เป็นโฟวินนะครับโฟวินใช้งานปกตินะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ความร้อนไม่มีนะครับ สบายหายห่วงเลยนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับคันนี้อย่าคิดนานนะครับ ขอร้องอย่าคิดนานถ้าคุณหารุ่นนี้อยู่นะครับ Isuzu นะครับ ปี 04 โฟวินนะครับ 4 ประตูนะครับ วันนี้ผมวิ่งมาแล้วนะครับ 280 กมนะครับ มาจากกทมตอนนี้ถึงนครราชสีมานะครับ จะเข้าจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับ ข้างหน้าก็เป็นตัวอำเภอจักราชนะครับ ใกล้จะถึงเขตบุรีรัมย์แล้วนะจ๊ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ เหยียบแช่กันยาวๆเลยนะครับ เหยียบแช่กันยาวๆ ความร้อนไม่มีนะครับ ความร้อนสมบูรณ์นะครับ ระบบเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ การขับขี่อารมณ์ป้ายแดงยังเหลืออยู่นะจ๊ะ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ คันนี้เลยนะครับ ขอร้องอย่าคิดนานถ้าท่านหารุ่นนี้อยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 179,000 บาท 179,000 บาทนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับ ปี 66 เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับ สวัสดีครับ